Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PlayTime อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็มีกันพลามารีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้เป็นจะเรียกว่ากระแสไหมเรียกว่า กันพลาออกใหม่แล้วกัน ก็เป็นอีกหนึ่งลายหนึ่งที่ผมชอบนะครับสำหรับลายนี้เลย Master Grade SD นะครับผม Gundam AERIAL นะ ก็เป็นตัวลำดับที่ 4 นะครับสำหรับลาย Master Grade SD เนาะก็จะมีตัวแรก Freedom ตัวที่2 Barbatos ตัวที่ 3 Wing และWing Zero นะ ตัวที่ 4 เป็น aerial นะครับ แล้วก็ประกาศอย่างรวดเร็ว กุมภาปีหน้า MGSD Destiny นั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 1,370 บาทนะครับ ราคาปกติไม่ได้พีไว้ เพราะว่า ของไม่ได้มาน้อยอย่างที่คิดนะครับ ก็พอมีพอให้หาได้กันอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในกล่องกัน แผงแรกนะครับ เป็นถุง multicolor เอ้ยไม่ใช่ ถุงแรกก็จะมีแผงทั้งหมดนี่1 2 3 3แผงเป็น multicolor 1แผง แล้วก็เป็นแผง scroll นะครับ สีแดง1อันนะฮะ นี่จะเป็นแผง scroll สีแดงนะครับ แล้วก็แผงสีน้ำเงิน ลวดลาย detail ใช้ได้นะ แล้วก็ยังเหมือนเดิม ตัวนี้ไม่ได้ให้สติกเกอร์ที่เป็น decal น้ำมา เป็นสติกเกอร์ธรรมดาเนาะ ใครจะรอ decal น้ำก็รอของพี่จีนไปก่อนนะครับ ถุงที่2เป็นแผงสีขาวกับเอฟเฟกต์ ของ พวก beam saber กับตัวของ beam นะครับ เป็นเอฟเฟกต์นะ รู้สึกเหมือนจะเล่นกับ black light ได้นะครับ แล้วก็แผงสีขาว นะ ถุงถัดมา ก็จะเป็นแผงสีเงินนะครับ แล้วก็มีแผง multicolor อีกอันหนึ่ง นะ ก็จะมีส่วนพวกดวงตานะครับอ้อแล้วก็ความพิเศษของตัวนี้คือเขาให้ Permet Score 6 มาให้เลยนะครับ เป็นแผงสีน้ำเงิน ไม่ต้องรอพีบันไดนะ สามารถ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ แผงอาวุธนะครับ แผงโครงใน ถุงถัดมาถุงสุดท้าย มีแผงสีเทาแล้วก็น่าจะเป็นแผงของโครงในนะครับ นี่ มาดูในส่วนของคู่มือนะครับ คู่มือนี่ สวยใช้ได้เลยนะคู่มือ เปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็เป็นแผงเนาะเดี๋ยวนับแผงกันหน่อย1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 แผงกับ1สติกเกอร์ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะมีการย่อขนาดลงมา ปกติมันจะเป็นรูปแผงว่าใช้อะไรเนี่ยใช้แผงไหนบ้างอะไรบ้าง อันนี้เขาก็จะย่อเป็นตัวหนังสือนะครับอย่างส่วนหัวก็ใช้แผง A1 A2 แผง B แผง F แผง G แผง H1 แผง I นะถือว่าเป็นการย่อคู่มือนะครับ เปิดต่อไปก็จะเป็นหน้า ส่วนของการประกอบต่างๆนะครับ หน้ากลางก็จะเป็นลูกเล่น ตามสไตล์ aerial เนาะถอดโล่ มาประกอบตามตัว แล้วก็หรือจะถอด part ที่อยู่ตามตัวประกอบเป็นโล่ก็ได้นะ ก็มี action มีนู่นมีนี่นะครับ จุดขยับอะไรยังไงนะ แล้วก็เข้าสู่โหมดประกอบต่อนะครับ ก็ว่ากันไป ฮะ สุดท้ายด้านหลังก็จะเป็น จุดแปะ decal แปะสติกเกอร์นะครับ นี่ถอดออกเปลี่ยนได้นะ ใครที่ ชอบแบบไหนก็ประกอบแบบนั้น แต่ผมไม่ค่อยอยากจะให้ถอดเข้าถอดออก เดี๋ยวมันจะหลวมนะ ส่วนสุดท้ายก็เป็นแคตตาล็อกสีนะครับ เผื่อใครเอาไปทำสีเนาะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะไปประกอบเจ้า MGSD ตัววันนี้ให้ทุกคนดูกันนะครับไปเดี๋ยวไปประกอบกันเลย โอเคครับ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Master Grade SD Gundam AERIAL นะครับ นี่จะเป็นทั้งหมดจากในกล่องแล้วจะมีตัวของ Permet Score 6 ที่เป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ตัดออกจากแผงนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ เปลี่ยนแล้วขึ้นเป็น insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว นี้สามารถ เปลี่ยน Permet Score ได้โดยไม่จำเป็นต้อง ถอดออกมาเปลี่ยนก็คือเขาทำมาให้เรา เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคู่มือให้ดู นะ ชึบ นี่เขาให้เราเปลี่ยนแบบนี้ได้เลย ตามคู่มืออย่างนี้นะครับ นะก็แต่ผมก็ไม่แนะนำให้ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนะครับเลือกอันใดอันหนึ่งจะดีกว่านะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวหุ่นนะครับผมนี่ หน้าตาหล่อเหลานะครับผมบอกเลยว่า ประกอบไม่ยากนะ แล้วก็ค่อนข้างจะ ไหลลื่นด้วยนะครับขออนุญาตเอาอาวุธออกก่อน มาดูจุดขยับกันนะครับจุดขยับหัวก้ม เงยได้อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็ขยับแบบนี้ งกหัวไปด้านหน้าได้นะครับ ค่อนข้างจะอิสระเลยก็ หมุนซ้ายหมุนขวา ก็หมุนได้รอบนะครับ ถ้าไม่ติดดีไซน์นะ หมุนได้ประมาณนี้นะครับ แขนก็หมุนได้รอบ กลาง นะครับหนวดไล่ขยับได้ ตรงนี้ขยับได้นิดหน่อย นะครับนี่ขยับได้นิดนึง ชึบชึบ พับแขน โดยประมาณนี้ ทำไมพับแขนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องมาดูกัน สามารถ หมุนได้รอบแบบนี้ ในส่วนของต้นแขนก็ หมุนได้อีกนะ นี่พับแขนได้อย่างนี้เลยนี่หมุน ชึบหมุนอย่างนี้แล้วก็ พับนี่เห็นไหม ก็คือมีจุดขยับเพิ่มนั่นเองนะครับ แต่เราก็ต้องหมุนตัวของ ตรงแขนตรงนี้นะครับก็คือต้องจับดีๆนะนี่หมุน หมุน ประมาณนี้นะครับ หมุนต้นแขนคืน หมุนเข้าไป ฟึบหมุนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบนี้ ประมาณนี้สำหรับจุดขยับแขนนะครับแกนกลางลำตัวก็ หมุนได้รอบ แบบนี้เลยนะครับ ก้มเงยได้นิดหน่อยนะ กางแขนนี่กางแขนขึ้นแล้ว กระโปรงหน้าขยับได้นะครับอิสระ นะแบบนี้โปรงข้าง โปรงหลังไม่มีอะไร ตัวขาก็เตะไปด้านหน้านะครับ นี่ได้เลย พับ ชึบปึ๊บ ค่อนข้างจะอิสระเลยนะจุดขยับ ละเอียดมากนะครับ ข้อทงข้อเท้า ปลายเท้านะครับ ละเอียดมาก ยิ่งทำ ผมต้องบอกเลยว่า MGSD เนี่ยยิ่งทำยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ยิ่งงานละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกลูกเล่นหนึ่งก็คือการถอดโล่ออกมาประกอบตามตัวหุ่นเนาะอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไป insert นะครับไม่ขอประกอบให้ดูนะ เดี๋ยวมีปัญหาอะไรค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะ เรื่องสีและ detail ก็ตามสไตล์ Master Grade SD นะครับ แยกสีทั้งตัว สติกเกอร์ส่วนใหญ่ที่ให้มาเป็น decal นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือ มือใส่อาวุธ ถ้าเป็นกันพลาเก่ามันจะมีเหมือนแง่งตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เอารูของปืนตรงนี้เสียบเข้าไป แต่ว่าอันนี้คือเราสอดจากข้างหลังเข้าไปนะครับ มันจะมีตรงนี้นะ ก็คือสอดเนี่ย ฟึบฟึบ มันทำให้แน่นนะ ง่ายแล้วก็ไม่หลุดด้วย ผมชอบอันนี้มากนะครับ ชอบอันนี้มากจริงๆนะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของ backpack ด้านหลังนะครับ ก็ขยับได้ค่อนข้างอิสระนะ นี่ แล้วก็ขยับแบบนี้ได้นะครับ มีขยับเพิ่มนิดหน่อยอย่างนี้ด้วยนะ ฟึบฟึบฟึบ ค่อนข้างจะดูขยับค่อนข้างจะเยอะนะครับ แขนยังสามารถงุ้มไปด้านหน้าได้ด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ทำให้ดูนะ เลยบอกว่า MGSD AERIAL เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าพัฒนามาได้ดีมากนะครับ คือเขาอาจจะไม่มีลูกเล่นหวือหวาเหมือนตัวอื่นๆ อาจจะไม่มีแบบปีกนกเหมือนวิงหรือปีกเยอะๆแบบฟรีดอมที่ซ่อนปืนไว้อะไรอย่างนี้ หรือแบบทรงมันจะคล้ายๆบาบาทอสทดแทนด้วยจุดขยับนะครับ ซึ่ง MGSD AERIAL จุดขยับดีมากนะ แน่นด้วยนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ Beam Saber มาให้ 2 อันกับเอฟเฟกต์ Beam ที่เอาไว้เล่นกับตัว Beam Rifle 1 อันนะครับ ประมาณนี้สำหรับจุดขยับนะ ต้องบอกเลยว่าดีมาก แล้วก็สีและ detail ก็ตามคาดของ MGSD เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปช่วงสุดท้ายช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับ ผมมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ช่วงสรุปแล้วก็ให้คะแนนนั่นเอง ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการสรุปแล้วก็ให้คะแนนเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียว ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ Master Grade SD Gundam AERIAL เป็นกันพลาลำดับที่ 4 ของลาย Master Grade SD นะครับ ตัวลายนี้ออกมา 4 ตัวแล้วนะครับ ถือว่าไวมาก แทบจะปีละ 1-2 ตัวด้วยซ้ำ แต่ว่าสิ่งที่พีคที่สุดคือตัวต่อไปประกาศแล้วนะครับสำหรับ Master Grade SD Destiny วางจำหน่ายเดือน 2 ปีหน้านะครับ ห่างกับตัวนี้แค่ประมาณ 5 เดือนเท่านั้นเอง ถือว่าไวมากลุงนี่ปั๊มยอดนะครับ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันในเรื่องของสีและ detail ของ Master Grade SD Gundam AERIAL ตัวนี้นะครับ ผมบอกตรงว่าสวยนะ สีและ detail เนี่ยมันไม่ได้มีมาเยอะนะครับ ก็ตามสไตล์กันพลาพระเอกทั่วไปก็คือมีสีน้ำเงินแดง เหลืองขาวนะ แต่ว่าลุงเขาก็ยังคงเอกลักษณ์การมี สีเทาโทนสีเทามาตัดบ้างนะครับสำหรับตัวหุ่นไม่ได้ออกมาเป็นขาวจั๊วล้วนตัดกับสีอื่นก็จะมีเทาๆแซมๆบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้มีเยอะนะครับ จุดตัดเส้นพันลายมีให้มากพอสมควรนะครับ ถือว่า โอเคเลยนะ ก็ใครที่เป็นสายตัดเส้นก็น่าจะชอบกันนะครับผม ถัดมาในเรื่องของ สติกเกอร์นะ ตัวนี้ไม่มีสติกเกอร์ที่เป็นตัว แยกสีมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตาเป็นอะไรก็คือเป็นการประกอบแยกสีทั้งหมด เหมือนกับพี่ๆเขานะครับ ก็คือ 3 ตัวแรกที่ออกมาก็เป็นแบบนี้หมดเลย ซึ่งผมน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นมาตรฐานของ MGSD ไปแล้วนะครับ จุดขยับตัวนี้ถือว่ามาในแนวของ เน้นจุดขยับพอสมควร เพราะว่าตัวเขาไม่ได้มีลูกเล่นหวือหวาเหมือนตัว Wing Zero หรือตัวของ Freedom นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นหลักๆก็พวกเล่นกับ Qubit นะครับ ซึ่งไอ Qubit เนี่ยเราก็ต้องหา Action Base มาเพิ่มนะครับ ก็เลยเขาอาจจะให้จุดขยับที่ค่อนข้างเยอะมาทดแทนหลายๆอย่างนะครับ ขยับได้เยอะมากนะครับ ผมตกใจเลยตอนแรกผมไม่คิดว่าเขาจะขยับได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ให้ Pomade Score มา 2 สีเนาะ จุดขยับถือว่า อย่างที่บอกไปว่านั่นแหละขยับได้ดีมากจริงๆนะครับ จัดท่าสนุกนะ เรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 1,370 ซึ่ง ให้พูดก็คือราคาเท่ากับตัวของ Freedom กับ Barbatos นะครับ ก็ ปัจจุบันอาจจะหาได้ถูกกว่านั้น เพราะว่าสินค้าค่อนข้างจะมีเยอะพอสมควรนะครับ พอมันเป็นเรื่องของการเรื่องของพื้นฐานของตลาดเนาะ Demand Supply ของเยอะ ความต้องการน้อยหรือของน้อยความต้องการเยอะราคาก็จะผันผวนตามตลาด ตัวนี้อาจจะได้ต่ำกว่าราคาตลาดก็ได้นะครับ อาจจะแบบช่วงแอปส้มหรืออะไรอย่างงี้ก็อาจจะได้ต่ำกว่าตลาดในราคาตลาดนะ ผมก็ต้องบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้ม ส่วนตัวผมเก็บลายนี้ให้ครบอยู่แล้วเนาะ ก็ช่วยไม่ได้ที่ต้องซื้อนะครับ แต่จริงๆมันก็หักปากกาเซียนหลายๆคนเนาะ ใครจะไปคิดว่ามันจะออกเป็น aerial นะครับ พูดมาถึงหลายจุดแล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมจะตินิดนึงนะครับ ก็คือตัวของ decal ตรงขา ตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเป็น decal สีเทามานะครับ ทั้งที่ part ที่เราต้องติด decal มันก็เป็นสีเทาอยู่แล้ว มันทำให้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยมองไกลๆก็รู้สึกไม่ค่อยชัดนะครับ แทนที่จะออกเป็นสีขาวไปเลยจะได้ตัดๆเนาะ ก็มีแค่นี้แหละครับที่ขัดใจ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ขัดใจนะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ ก็ ถ้าจะให้คะแนนกันดั้มMGSD Gundam Aerial ตัวนี้ผมขอให้ไว้ที่ เท่าวิงเลย 9.5 คะแนนนะครับ ถึงจะไม่มีอะไรหรูหราหวือหวาเหมือนวิงหรือ Freedom แต่ว่าก็ยังคงมาตรฐานของ Master Grade SD แล้วก็เพิ่มจุดขยับเข้ามาทดแทน ลูกเล่นบางลูกเล่นที่อาจจะต้องหา option มาเสริมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การรีวิว Master Grade SD Gundam Aerial ถ้าชอบกดไลค์ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าไม่รบกวนจนเกินไปลาช่องผมแปะ ลิงก์ไว้ได้แล้วนะครับ ด้านล่างก็จะมีลิงก์ขายของนะครับ ใครสนใจก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.